โดราเอมอนตอน
โหชื่อยิ่งใหญ่ว่ะคือนักสืบเหรอ
โอ้โห ความฝันของทุกคนจะกลายเป็นความจริงเมื่อมาถึงพิพิธภัณฑ์แห่งนี้
Evil Demon อะไร
เฮ้ยแต่ถ้ากูจำไม่ผิดไอ้มันไปสร้างเมืองมันมีเมืองพวกนี้อยู่บนดวงจันทร์ไอ้พวกเมืองของกระต่ายเนี่ย อันนี้รู้มาก่อนหรือว่าหรือว่าได้จริง
รู้มาก่อน
อ๋อ
ก็มึงรู้มาก่อนกูลอกมึงไง
อ๋อมาเลย
กูลอกมึง
ไม่มีใครเขารอเธอ
เบล อ่านไลน์ก่อนแล้วค่อยเริ่ม
เชี่ยว่ามีการเตรียมมาแล้ว
เออ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Guess What
What what what what
เกมวันนี้เราจะเล่นเกมทายชื่อ ชื่อตอนของ Doraemon The Movie เออคือกูว่าพวกเรายังไงจำชื่อตอนกันไม่ค่อยได้แล้วแต่ว่าจะคุ้นๆว่าตอนนี้มีอะไรบ้างอะไรเงี้ย
จำได้โอ้
เออ
ง่ายๆมี วี หนึ่ง วี สอง วี สาม อากิโตะริวคิ
อ่า
มี ไม่มีใครหยุดกูเลย
<laughs> ไปดูว่ามันจะได้กี่ตัว
เออ
คือเดี๋ยวเราจะเปิดภาพมาก่อนกติกาง่ายเปิดภาพมาปุ๊บชื่อมันจะปิดอยู่
อืม
ถ้าเกิดว่าสามารถแบบตอบชื่อได้เลยหรือว่าใกล้เคียงมากๆจะได้สองคะแนน
อืม
ซึ่งเป็นวิจารณญาณของบูม
โอเค
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีใครแบบใกล้เคียงเลยก็จะเปิด choice ขึ้นมาถ้าเลือก choice ถูกก็จะได้เหลือแค่หนึ่งคะแนน
โอเคจัดไป
อืม
อ่า
เริ่มกัน
เอาเลยมา
ไปครับ
เลย
ไปเริ่มกันเลย
อ๋อเรื่องโดเรมอนเหรอ
ก็กูพูดอยู่ว่าโดเรมอน เฮ้ยตอนนี้กูไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
อันนี้กูคุ้นๆเหมือนเคย
ต้องเขียนโดเรมอนก่อนปะ
ไม่ต้องหรอกมันก็โดเรมอนหมดอะ
ไม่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 ต้อง มันแบบโดเรมอนตอนแล้วก็มึงก็เขียนมาเลยเออ
อ๋อ กูว่าอันเนี้ยค่อนข้างง่าย
ทำไมวะ
อ้าวก็อันนี้คือแบบเหมือนเห็นทั่วๆไปอ่ะอันนี้มันค่อนข้างดังเลยภาคเนี้ย
อืมเดี๋ยวนะมึงวิเคราะห์หน่อยเดี๋ยวมึงเขียนเลย
อ้าวคนเขารู้เขาก็เขียนเลยดิกูไม่เคยดูนะ
เดาดีกว่าเดาดีกว่า
คืออันเนี้ยถ้าดูจากลักษณะเนี่ยมันก็เป็นหมาใช่ไหมมันก็ต้องอะไรเกี่ยวกับหมานี่แหละ
ใช่ใช่
ตอนนี้ไม่ยากตอนนี้เบสิกคือคนดูการ์ตูนทั่วไปต้องรู้อันนี้
อ่าโอเค
โดเรมอนตอน ท่องอาณาจักรห้องเหมียว
ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วที่แม่งดูดูดูลายก่อนเข้า แน่นอน
กูไม่ได้ดูนะ
อ่านไลน์ก่อนแล้วค่อยเริ่มอ่ะเฮียว่าไง
ผจญภัยยุคอียิปต์
โดเรมอนตอนโนบิตะท่องอาณาจักรห้องเหมียว
น่ะไอ้เหี้ย
โดเรมอนตอน ห้องอาณาจักรห้องเมียว
โอ้ยทำไมพวกทำไมพวกมึงเก่งกันจังเลยวะ
โอ้ มีมึงอ่อนอยู่คนเดียว
เออมีมึงเหมือนไม่รู้
โอ้ตอนนี้แม่งโคตรง่ายเลย
ใช่ชัดมาก
เดี๋ยวเหมียวมึงมาจากไหน
โดเรมอนเป็นแมวไง
นี่ไง
เออ
ห้องเหมียว
เนี่ยเห็นไหม
โอ้ ขอคำตอบครับ
อ๋อไม่ถูกไม่ได้
ไม่
เอาเหี้ย
อ้าว
ไอ้แม่งมึงดูผิด
ไม่ถูกอ่ะ
แม็ก ไอ้จัน ไอ้จัน
ไอ้แม่งมึงดูผิดข้อ ไอ้ควาย
มันไม่มีโปสเตอร์มาหาเพื่อน
ไอ้ควาย
มันมีแค่รายชื่ออะแล้วกูคิดว่าอันนี้ใกล้เคียงสุดแล้ว
ไอ้เหี้ย กูนึกว่ากูโดนแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ reverse อูโน่ไอ้สัส
ใช่ไหม
อ่ะครับเออเปิด choice แล้วทำไมไม่มีใครถูกไม่มีใครใกล้เคียง
ข้อ A เปโกะกับห้าสหายนักสำรวจและโนบิตะบุกดินแดนมหัศจรรย์ ข้อ B โนบิตะบุกดินแดนมหัศจรรย์เปโกะกับห้าสหายนักสำรวจ ข้อ C เปโกะไอโบนักสำรวจ ข้อ D จูแมนจี
โห
ไม่มีห้องเหมียวเลย โอเคเราเลือกแล้ว
โดเรมอน เดอะมูฟวี่ ตอน แมนจี้
ตอบ A
เอครับ
B
อ้า
นี่ไง B for Bell และแบงค์
ว
โอ
อืม
เออ้
เฉลยข้อ B
เอ
เย้
เห็นไหม
ถ้าสมมติไม่มีคำว่าไอโบกูอาจจะเลือกข้อสี่นะ
ไปกดนะสำรวจอ่าไม่ไปได้ไม่ไปได้เออเออเออ
เออ โอ้โห
โอ้โห
อันนี้ลายเส้นเหมือนไม่ใช่อาจารย์เขียนเลยอะ
พร้อมออกเดินทาง โอ้โห นี่
นี่กูพยายามพยายาม
ทุกคนพยายามเพ่งไปตรง <laughs> ตรงไปตรงเบลอ
ใช่อืม
ตอน
ๆเฮ้ยมีไดโนเสาร์ข้างล่างด้วยเหรอไอ้เพิ่งเห็น
อ้าวดีนะเนี่ยโอ้โหเฮียบอก
มึงไม่พูดอะไรหน่อยเลยมึงเขียนอย่างเดียวเยี่ยแบงค์
เอ้ยกูรู้
มึงรู้เลยเหรอ
ไม่รู้กูไม่เคยดู
ไอตัวข้างล่างมันอาจจะร้องห้องก็ได้นะ
เนี่ยโอ้โห
ใช่ใช่
โอ้โหเมียวเมียว
และไอ้นี่ร้องเหมียวแน่นอนโดเรมอน
แบบกินแบบของพิเศษเลยมั้ง
ใช่ใช่
โดเรมอนตอน ท่องดินแดนล้านปี
เออ
ไอ้เหี้ย
โดเรมอนตอนสัตว์พิเศษดึกดำบรรพ์
ตอนไดโนเสาร์ผจญภัย
โดเรมอนตอนผจญภัยในโลกล้านปี
ให้ไม่ถูกกันไป choice
เออ
โอเค มีสัตว์วิเศษกูเห็นตัวนี้ไงมันเหมือนแบบสัตว์ที่สร้างขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยไอตัวสีชมพูอ่ะเออ
อ๋อ
อ่ะไป choice ไป choice
ข้อ A ไดโนเสาร์ตัวใหม่ของโนบิตะ ข้อ B ไดโนเสาร์ของโนบิตะ ข้อ C โนบิตะและไดโนเสาร์ ข้อ D ผจญภัยในแดนแห่งไดโนเสาร์
กูกูเพ่งเบลอๆก่อนได้ไหม
ใส่หัวดิใส่หัวใส่หัวแล้วมันช่วย
อ๋อมันจะดูว่าความยาวประมาณนี้ โอ้เฮียแม่งมึงจะโกงทุกอย่างเลยไง
เขาเรียกเทคนิค
โอเคมาหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
พอดีครับผม
ก็ดีครับ
บีฮะ
<laughs> ไดโนเสาร์ของโนบิตะเหรอ
ชิบหายนะ
เฉลยครับ A
อ๋อไดโนเสาร์ตัวใหม่ด้วย
เดี๋ยวตัวใหม่ของโนบิตะว่ะ
ไม่มีตัวใหม่
โอ้โห
นิดเดียวเองอ่ะ
ใกล้เคียงวะ
เฮ้ยอ้าว
ข้อต่อมามามา
อ๋อ
โอ
โอ้
อัน้นี้หมูตู้
โห
ฉันจะปกป้องมันให้ได้
ง่ายเหรอ
ไม่ใช่กูนี่แหละหมูตู้
อะไรนะ
อืม
โดเรมอน โนบิตะและเอเลี่ยนตัวใหม่ของเขา
มึงจะลิงก์กลับไปข้อเดิมตลอดไม่ได้
ปกป้องมันให้ได้
ไม่เสร็จแต่วันนี้ไม่เสร็จ
โดราเอมอนตอน
อ่าได้ยัง
เอเลี่ยนปริศนา
เอาครับเบลก่อนครับผม
อ้าวโอเคครับ โดราเอมอนตอน พิทักษ์ดวงดาวและจักรวาล
โห
โอ้โห
เอามันดู make sense กับกูเยอะเลย
เท่เออ
ชื่อยิ่งใหญ่ว่ะ
โดเรมอนตอนพิทักษ์ดาวเสาร์ให้ได้
ชื่อโคตรน่ารักอ่ะ
มันมันคาวาอี้อ่ะ
พิทักษ์โลกอวกาศครับกว้างๆไป
โอ้โห ผจญภัยโลกแห่งดวงดาวครับ
มีใกล้พอจะให้คะแนนไหม ยังไม่ใกล้อ่ะ
อย่าง
อ่าช้อยมาช้อยมา
โอเคงั้นไปดูช้อยครับ
ข้อ A Interstellar ข้อ B โนบิตะ The Galaxy ข้อ C ผจญภัยกับผองเพื่อนในอวกาศ ข้อ D สงครามอวกาศจิ๋วของโนบิตะ
โอเค
แล้วถ้าตอบ A ค่อยพลิกหน้านี้
<laughs> เขียนให้แบบว่า
หนึ่งสองสามเปิดแล้วสี่
ดี
ดี
ดิ
คำตอบคือ D ครับ เฮียเฮียเอาอะไรมามาซีวะ
อ๋อก็กูคิดว่ามันจะเป็นแบบของเพื่อนโดเรมอนหนัง
ของเพื่อนในอวกาศไง
ไม่ไม่มึงเห็นไหม
เด็กอ่ะ
ฉันจะปกป้องมันให้ได้
อ๋อมีสงคราม
ทางพวกพ้องและอวกาศนี้
แม่งบอกของเพื่อนในอวกาศไหนเพื่อนมึงวะ
นี่ไงเพื่อนเต็มเลย
ของเพื่อนแปลว่าอะไรแปลว่ามีหลายคน
ใช่
อันนี้ไม่หลายคนอ่ะ
เฮียแม่งอ่อนว่ะ
โอ้
อะไรอ่ะโห
อลาดินมาเลย
นี่ดูภาพแม่งเก่ามากเลย
เอออันนี้น่าจะปีเก่าอยู่อะเบลอเลย
เชื่อเชื่อกูมันในนี้ต้องชื่อตอนว่า I can show you the world
เจ
เหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายนี่มึงดู อับดุลมีสระอุตรงนี้
โดเรมอนบ้าอะไรชื่ออับดุล
แต่งชื่ออยู่เหรอ
แต่งชื่ออยู่
นี่แต่งชื่อให้เขาด้วย
ใช่เลย
โอเคมา
อ่ะไปครับเบล
เดี๋ยวดิอย่าเพิ่งดิโอ้ไม่
เอายังเอายัง
ไม่เขียนเหรอเนี่ย
ยังไม่เขียนเลยเนี่ย
กูคิดว่าเขียนเสร็จแล้ว
จะโกงทุกอย่างเลยไง
โดเรมอนตอนผจญภัยในดินแดนอาหรับ
เฮ้ย
โอ้
เหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะ
โดเรมอนตอนตะลุยดินแดนอาหรับ
ไอ้ยาไอ้ยา
อ่ะ ไม่ ไม่ถูกแล้วแหละกูทุกคนมาอาหรับหมดเลยมาจนไปดินแดนอียิปต์
ไอ
เดี๋ยวมันอียังไง
อียิปต์มันข้อแรก
ผจญภัยดินแดนอาหรับเอมิเรตส์ครับ
จะผิดตรงเอมิเรตส์นี่แหละ
เชียร์เชียร์อาร์เซนอลแหละ
อ่ะ มีใกล้เคียงไหม
เฮียน่าจะใกล้
ให้หมดยกเว้นพี่แบงค์
โอเคได้หมดโอเคงั้นข้อนี้ถือว่าได้คะแนนไปสามคนนั้นไปดู choice แบบดูเฉยๆข้อ A ตะลุยเมืองอาหรับอ๋อไอ้เชี่ยกูเกือบได้เลยนะตะลุยอาหรับราตรีอาหรับต้องเป็น
ไม่น่าเป็น choice หรอกอย่างเงี้ย
ตะลุยเมืองอาหรับราตรี
ตะลุยเมืองอาหรับราตรี
ข้ออีอ่ะ
แล้วก็เจอกันแล้วมันจะมา
เอ้ยได้ได้ได้
ได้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 
ไอ้
ขอ
ได้
เหี้ยกูกูไม่กูกูจะไปโดนเขาด่าหรือเปล่าไปยึดเขาภาษาเขาเจอกันแล้วกันแล้วเมื่อ
ขอข้ออีอีกที ข้อ
ตะลุยอาหรับราตรี
จริงๆของเฮียใกล้เคียงมากเลยนะ
โอ้โหเกือบเกือบเกือบกูได้ตะลุยกับอาหรับมาเนี่ยโอเคครับไปข้อต่อไป
กูว่ากูจะโดน
น่ะเข้ามายิ้มยิ้มประหลาดทุกคน
ที่สุดของการผจญภัยก่อเกิดมิตรภาพเหนือกาลเวลาเป็น
จุดของการผจญภัย เฮ้ยข้อนี้สัตว์วิเศษกูมาแล้วเฮ้ยตอนนี้กูเคยดูแต่ว่ากูจำชื่อตอนไม่ได้
โดเรมอนตอนสงครามแร็กนาร็อก
โอ้ยเอาได้เหรอ
กูรู้แล้วมึงดูดิเห็นปะเนี่ย Time Stone Soul Stone Mind Stone Power Stone ใช่เลย
อ่า
ฮะ
Infinity War
เออเนี่ยธานอส
จัดไปเพื่อน
อ่ะครับเบลเปิดเลยครับ
โอเค
โดเรมอนตอน
โดเรมอนตอน กำเนิดญี่ปุ่น
โอ้ อ่ะของกูโดเรมอนตอนผจญภัยแดนดึกดำบรรพ์
โดเรมอนตอนกำเนิดญี่ปุ่น
เฮ้ย
ญี่ปุ่นยังไงพวกมึง โดเรมอนตอนกำเนิดญี่ปุ่น
อ่ะ
นี่วงวงนี้ไงเป็นรูปธงชาติญี่ปุ่นนี่นี่ให้กล้องเห็นนี่มันธงชาติญี่ปุ่น
ใช่แต่อันนี้มึงว่า กูบอกมึงแล้ว
อ๋อมันเป็นสัญญาทาง
ว่า
เอ
กราฟิก
อ
ฟักไข่เป็นการทำให้เกิดคือกำเนิด
อืม อ่า อ่า
มีมึงอะทำไม่ได้อยู่คนเดียว
เนี่ย เออ
อ่ะเฉลยมาเดี๋ยวอย่า shot feel นะ
เดี๋ยวมึง มึงแน่ใจว่าถูกใช่ไหมรอบนี้
อย่า shot feel อีกนะขอเฉลยครับ
โดเรมอนตอน
เฉลยเลยเหรอ
อ่ะถูกถูกหรือเปล่าถูกใช่ไหม
กำเนิดญี่ปุ่น
จะได้เร็วเร็ว
เออ
เฮีย
เอ้
เอ
ยกูจะไม่ออกจากห้องนี้อีกแล้ว
อ
เชื่อในพลังสายสัมพันธ์ของพวกเรา
อันนี้เหมือนไปสร้างดาวดวงใหม่ป่ะอันนี้
กูว่าสงครามเซเลอร์มูน
เออ
อ๋อมีดวงจันทร์อยู่ตรงกลาง
เออสงครามเซเลอร์มูน
อ่า โดเรมอนตอนตัวแทนจากดวงจันทร์จะลง
Evil Demon อะไรเงี้ย
เฮ้ยแต่ถ้ากูจำไม่ผิดไอ้มันไปสร้างเมืองมันมีเมืองพวกนี้อยู่บนดวงจันทร์ไอ้พวกเมืองของกระต่ายเนี่ย
จัดไปดีครับ
ใช่สิมึงคิดเกมนี้มามึงก็เข้าทางมึงอยู่แล้วนี่ใช่ใช่ใช่โอ
ไม่ใช่กูคิดบูมเป็นคนหามาเดี๋ยวครับเบลก่อนเลยครับ
้
โดเรมอนตอน ท่องดินแดนราตรี
โอ้ยใกล้เคียงมากโดเรมอนตอนท่องดินแดนจันทรา
เจ็ด
โดเรมอนตอนสำรวจดินแดนจันทรา
เฮ้ยมันก็ได้อยู่อ่ะ
โดเรมอนตอนสำรวจดินแดนจันทร
เดี๋ยวอันนี้อัน
เดี๋
า
นี้ใครใครลอกใคร
ยวเดี๋ยว อันอันนี้คือจากอันนี้มาเปลี่ยนมาหนึ่งคำแล้วอันนี้เปลี่ยนมาหนึ่งคำอันนี้เหมือนเลย
กูก๊อปเลยหันซ้ายหันขวาชัดเลย
อ่ะโอเคมีใกล้เคียงไหม
ใครตอบสำรวจดินแดนจันทรา อันนี้ได้สองคะแนนครับ
โอ
โอ้
้
ใครมีคำว่าจันทราให้หนึ่งคะแนน
อ๋อโอเคมีมีจันทราอยู่
แล้วมันชื่ออะไรอ่ะ
อ่ะครับเฉลยเลย
ก็ถ้าได้สองก็คือสำรวจ
สำรวจจันทรา
เ
โอ้โห
เลยอ๋อ
ออเฉียบ
ไม่ธรรมดา
เหี้ย
อันนี้รู้มาก่อนหรือว่าหรือว่าได้จริง
รู้มาก่อน
อ๋อ
ก็มึงรู้มาก่อนกูลอกมึงไง
อ๋อก็เลย
กูลอกมึงไง
เอากูรู้ว่ามึงรู้มาก่อน
รู้เมื่อกี้แหละอะไรเงี้ย
กูลอกมึงไง
นักสืบ
ไม่ก้าวความ
มึงเอาจากอ๋อไอ้ตรงนั้นคือนักสืบเหรอ
ความฝันของทุกคนจะกลายเป็นความจริงเมื่อมาถึงพิพิธภัณฑ์แห่งนี้
โอ้พิพิธภัณฑ์ด้วยว่ะ แต่โนบิตะเป็นนักสืบนะ
น่ะจะมาทำให้กูไขว้เขว ไหนมือปืนมึง
ไอ้นี่นี่เป็นตัวมือปืน
ฝากตัวรับใจนายไม่ใช่
เนี่ยมึงรู้อ่ะมึงรู้อ่ะกูไม่รู้อ่ะ
ก็แบบมันคุ้นๆนะมึงไม่เคยดู The Movie กันเหรอ
ไม่ดู
ไม่เคย
เด็กๆกว่าหนังสือตลอด
ใช่หนังสือการ์ตูน
ครับ
หนังสือการ์ตูนครับ
อ๋อกูไม่ได้ชงต่อโทษโทษ
โดราเอมอนตอน พิพิธภัณฑ์มหัศจรรย์
โดเรมอนตอนสมบัติผัดกันชมไม่รู้
What the fuck?
อะไรวะ
กูคิดไม่ออกจริง
โดเรมอนตอนสำรวจพิพิธภัณฑ์นาฬิกา
โดเรมอนตอน ผจญภัยดินแดนประวัติศาสตร์
ๆเฮ้ย
ไม่น่ามีใครใกล้เคียงนะอันนี้
ใครที่มีพิพิธภัณฑ์ให้หนึ่งคะแนนครับ
ประวัติศาสตร์
เฮ้ย
โอ้ย
ไอ้
โอเคไปที่ช้อยต่อ
ใช้ได้
กูคิดว่าแม่งมีคำว่าพิพิธภัณฑ์ด้านบนแล้วข้างล่างจะไม่มีอะไรอย่างนี้เออ
เนอะ
ข้อ A สุดยอดโจรปล้นพิพิธภัณฑ์ของวิเศษข้อ B นักสืบโนบิตะและโจรปริศนาข้อ C โนบิตะนักสืบจอมขมังข้อ D โนบิตะล่าโจรปริศนาในพิพิธภัณฑ์ของวิเศษ
แต่ยาวๆก็ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้นะ
ตอบไป
สุดยอดโจรพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์ของวิเศษ
เออ ถ้าสมมติว่าแบบอย่างพิพิธภัณฑ์เนี่ยให้หนึ่งเนี่ยแสดงว่าใน choice มันก็จะเหลือแค่สองข้อที่
ก็ใช่ไงทีหลังก็
เฮ้ยมึงอย่าบอกดิเฮียยังไม่รู้เลยนะเมื่อกี้
เออ ทีหลังก็ไม่ต้องบอกว่าได้หนึ่ง
อ๋อใช่เมื่อกี้เมื่อกี้กูลืมไปเลย
เห็นไหมเห็นไหม
กูอุตส่าห์ไม่พูดอะไร
เออเฮียกะตอบจอมขมังเวทแล้วเนี่ย
ครับดี
เธอเธอ
ดีครับผม
ดี
ถูกต้องนะครับ
โอเค
หมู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 
อันนี้มีแบบเหมือนสัตว์ดึกดำบรรพ์ แล้วก็ชุดชุดนี่ชุดอียิปต์เปล่าวะชุดของตัวเอก
กูว่ามัน คือจะอันไหนแม่งก็จะใช้คำว่าดึกดำบรรพ์ได้หมดเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
กูว่ากูดูแล
นี่ไงเห็นไหม
รู้แล้วเลยเหรอ
ใช่
เนี่ยเป็นเจ้าของอาณาจักรแอตแลนติส
ในตัวเสื้อฟ้า
เออมีพลัง
หน้าหน้าเหมือนโนบิตะ
สู่การผจญภัยอันยิ่งใหญ่ในแดนสวรรค์ของเหล่าสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว ร่วมเฉลิมฉลองร้อยปีสู่วันเกิดของโดราเอมอน
เออ เน้นแค่นั้นแหละ
ตอนโดเรมี่
ชิซุกะ
น้องโดเรมอน
<laughs> ตอนโดราเอมี่น้องโดเรมอน
โดเรมอนตอนผจญภัยโลกดึกดำบรรพ์
โดเรมอนตอนพิทักษ์สัตว์ดึกดำบรรพ์
โอ้
ทำไมดำบันทั้งคู่เลยวะ
อืม
ผจญภัยดินแดนโลกล้านปี
เฮ้ยก็เป็นไปได้ว่ะโลกล้านปี
ไอ้โลกล้านปีกูไม่
โดเรมอนตอนสำรวจโลกล้านปี
ศูนย์คะแนน
<laughs> ไม่ปล่อยให้ลุ้นเลย
ไร้ซึ่งความหวัง
โอ้ไม่มีเยื่อใยเลย
ข้อ A โนบิตะผจญภัยในเกาะมหัศจรรย์ ข้อ B เกาะดินแดนมหัศจรรย์ของโนบิตะข้อ C โนบิตะและคู่หูในโลกคู่ขนานข้อ D โนบิตะล่าขุมทรัพย์ในเกาะตำนาน
อันนี้ choice ดูเป็นไปได้เกือบหมด
โอ้
ดีกว่าอินเตอร์สเตลล่า
<laughs>
ไร้สาระใช่ไหม
ไม่ยาก
โอ้ยนี่เหมือนรู้จริงว่ะข้อนี้
เฮ้ย
แต่เมื่อกี้ตอบไม่ศูนย์คะแนนเลยนะ
ว่าดูที่
ก็ ก็
หนึ่งสองสาม
ข้อ A
พาม
B ครับ
อู้ A B C D เลยเว้ยโอ้โหเดี๋ยว
กูบอกแล้วช้อยมันเป็นไปได้อันเนี้ย
คิดใช้ดีเว้ยอันนี้
เอ้ย
คำตอบคือ A
เย้
ดีใจทำไม่
ผิดด้านด้าน
นี่ A
มึง
ผิดด้าน
มึงผิดด้าน
อ้าวไม่ได้ไม่ได้
ผิดได้
A
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้แม่งเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
A
หุย
นี่ไงพีสเกะ
โอ้ ตอนพีสุเกะอันนี้หมูตู้
ไดโนเสาร์แน่นอน
อุ้ยได้
โอ้ย
ไอพีสุเกะมันสีน้ำตาลไม่ใช่เหรอวะ
มันมีอยู่ตัวเดียวก็นี่ก็สีน้ำตาล ไอ้เหี้ยข้อนี้ได้ได้กันแน่นอนเลย โดเรมอนตอน
โดนตอน การผจญภัยครั้งใหม่กับไดโนเสาร์ของโนบิตะ
โหยาวจังวะ
โอ้โห
มึงตัวหนังสือที่มันเบลอไม่ยาวขนาดนั้น
โดเรมอนตอนไดโนเสาร์ของโนบิตะ
ไดโนเสาร์ของโนบิตะ
ไดโนเสาร์ของโนบิตะ
ทุกคนได้สองยกเว้นพี่เบล
พี่เบลได้หนึ่งครับ
มึงเอาเทคตรงไหนเนี่ยมันยาวขนาดนั้นนะ
ใช่เนี่ย
มันจะตัวใหม่ได้ไงนี่ภาคภาคก่อนหน้าเมื่อกี้
ไม่ใช่การผจญภัยครั้งใหม่ครั้งใหม่ครั้ง
ผจญภัยครั้ง
ก็นี่
ใหม่
ใหม่
ก็นี่มันตัวแรก
เออ คือคือเหมือนมันจะไป reunite อะไรอย่างงี้เปล่าเออ
อ๋อมันมีภาค Reunite ใช่ไหม
มันมีภาค reunite กูไม่รู้ภาคไหน
อ๋อโอเคโอเคดีที่ว่ากูไม่คิดถึงภาค Reunite
เออกูไม่รู้ด้วยซ้ำ
เออกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ทราบจ้ะ
หกตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์
อุ้ยอันนี้ยากอ่ะ
อะไรวะมีเพียงความกล้าหาญของพวกเขาที่จะยืนหยัดจนหยดสุดท้าย
เหรอวะ
มันมีหุ่นยนต์มี ต่อสู้ มีไก่ด้วยไก่นี่อะไรวะ
ชิคเก้น
พี่ซึเกะ โดเรมอนตอน ผจญภัยดินแดนหุ่นยนต์
แล้วเมื่อกี้ใครบอกจักรกลวะ
โดเรมอนตอนสงครามหุ่นยนต์
ใครบอกใครบอกให้กูเขียนว่าสงครามจักรกลอ่ะ
อันนี้ สงครามจักรกลก็ไม่แน่ก็ไม่แน่
สงครามจักรกล
กูพูดเอง
เอาบาส
อันนี้ยังแก้อยู่เรื่อยๆนะเนี่ย
โดเรมอนตอนหน่วยรบหุ่นยนต์
โอเคไปที่ choice ครับ
ไม่ใช่อะ
กูไม่มีใกล้เคียงเลย
ข้อ A มนุษย์เหล็กของโนบิตะ ข้อ B Transformer ข้อ C โนบิตะผจญกองทัพมนุษย์เหล็ก ข้อ D ผจญภัยในโลกแห่งมนุษย์เหล็ก
เห็นไหมกูบอกแล้วว่าต้องมี Transformer
โอเค
มันก็ตอบข้อ B สิ
ใช่มันตอบข้อดีเลย
เออ
Let's go
C
C
สี่
อะไรวะ
คำตอบคือ
ดี
C ครับ
เยี่ยม
ตอบเลย
เอา B
ดี
กูว่ากูก็สี่นะ
โอ้โห สมบัติที่ล้ำค่าคือมิตรภาพระหว่างเพื่อน
สมบัติระหว่างเพื่อนคือมิตรภาพที่ล้ำค่า
อืมมีอีกไหมไจแอนนี่เป็นโจรสลัดใช่ไหม
เบลเซอร์
ไจแอนเป็นบาวเซอร์
โดเรมอนตอน ล่าสมบัติในดินแดนพิศวง
เจ็ด
โดเรมอนตอนตะลุยดินแดนโจรสลัด
โดเรมอนตอนตามล่าหาสมบัติของโนบิตะ
โดเรมอนตอนผจญภัยมหาสมุทร
คือมีเฉพาะแบบ keyword อันเดียวแต่ก็ให้อ่ะ
อ่า
ได้ฮะพี่เบลกับพี่แบงค์
เอ้ย
keyword ว่าอะไร
ล่าสมบัติ
สมบัติแน่เลย
ข้อ A เกาะมหาสมบัติของโนบิตะ ข้อ B โนบิตะกับการท่องทะเลเกาะมหาสมบัติ ข้อ C โนบิตะและเจ้าแห่งท้องทะเล ข้อ D การผจญภัยเกาะมหาสมบัติแห่งท้องทะเล ข้อ E คือวันพีซ
วันโลกนี้
ข้อสี่ดูโนบิตะไอ้นี่เหมือนกันนะโนบิตะและโพไซดอนกูว่าข้อ
อืมอ่างั้นเฉลยไปเลยเพราะว่า
A ป่ะ
ข้อ B มั้ง
กูว่า A มึงว่าข้ออะไร B มึงว่าข้ออะไร
B
กูว่าข้อข้อบี
ข้อบี
หรอ
กูว่าบี
ไม่ใช่โนบิตะกับโพไซดอนเหรอ
โพไซดอน
ฮะ
เจ้าแห่งของอะไร
ข้อสี่
โอเคฮะคำตอบคือข้อ A ครับ
เอ้ยเห็นไหม
อ้าว
โอ้
เกาะมหาสมบัติของโนบิตะอ๋อส่วนใหญ่จะเป็นของโนบิตะนะ
อืม
อ่ะรู้สึกไงยากง่ายยังไงบ้างกับโดเรมอน เดอะมูฟวี่
อยากไม่รู้อ่ะรู้แต่ต้องมีท่องผจญภัยบุกดินแดนตะลุยอะไรเงี้ย
อ่าอ่า มันเป็น basic ของของ The Movie เด็กใช่ไหมเออเออเออแต่ว่าเดี๋ยว
อ่าอ่าใช่ใช่
อี พี หน้าเราจะไปเล่นชินจัง The Movie บ้าง
อ๋อ
อ่า
ถ้าจินจังเนี่ยน่าจะมีเยอะแบบท่องโลกสิบแปดบวก
มีเหรอ
ใครอยากมีเหรอวะ
ไม่รู้
เออโอเค
เนี่ยมึงท่องคนเดียวเปล่าไม่เกี่ยวกับชินจัง
โอเคครับผมแล้วงั้นไว้เจอกันในคลิปหน้าเลยนะครับผม สวัสดีครับ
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 ให้แบบเด็กเป็นผู้กล้าไงอะไรอย่างนี้ไง
โทเนนไงโทเนน
ใช่ใช่โนบิตะไอ้กระจอกแห่งอวกาศ
เออ เออแบบ
เออว่ะก็ถูกอ่ะก็ถูกก็ถูก
เออมันต้องแบบแต่งให้เด็กมีความแบบเอออย่างนี้นิดนึง
โอเคโอเคครับ